เที่ยวเร็วรี่ตอนนี้นะครับ ผมมีโอกาสได้มาเที่ยวที่เมืองเบรเมน เมืองชายฝั่งที่เก่าแก่ที่สุดในเยอรมัน เบรเมน อดีตหมู่บ้านชาวประมง ก่อนจะเติบโตจนเป็นเมืองท่าสำคัญของประเทศ แต่ผมมีเวลาไม่มากนักนะครับ กับการมาเยี่ยมชมเมืองแห่งนี้ ดังนั้นวันนี้ผมจะขอนำเสนอ Highlight Bremen แบบว่าใครที่มีเวลาไม่มากนักสัก 3-4 ชั่วโมง มาเที่ยวเมืองนี้ต้องห้ามพลาดกันเลยนั่นเองครับ ตอนนี้นะครับก็มาที่เมืองเบรเมนแล้วครับ เป็น เมืองที่ อยู่ติดกับทะเลของที่เยอรมันนะฮะ มาบริเวณที่เป็น เหมือน Market Square ฮะ เป็น ย่านเมืองเก่า ย่าน จัตุรัสเก่าของเบรเมน เจ๋งมากฮะ ก็จะมีคาเฟ่ มีร้าน อยู่แถวนี้เยอะมาก สตาร์บัคก็อยู่ในตำแหน่งที่ ดีมาก อยู่กลางเมืองนะฮะ นี่นะครับ สิ่งที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้าคือ แบบนี้ครับ นี่คือ Starbucks อยู่นี่ ตำแหน่งดีเหลือเกิน Starbucks แล้วก็เป็น นี่เลยจัตุรัสกลางเมืองของเบรเมน และสถานที่นี้นะครับคือบริเวณ bremen market squre หรือจัตุรัสตลาดเบรเมน เป็นจัตุรัสที่ตั้งอยู่ในใจกลางเมือง ถือเป็นหนึ่งในจัตุรัสที่สวยที่สุดในยุโรป ครอบคลุมพื้นที่ 3,484 ตารางเมตร ที่นี่ไม่ได้ใช้เป็นตลาดอีกต่อไปแล้วนะครับ ยกเว้นเป็นตลาดคริสต์มาสช่วงปลายปีนั่นเองครับ โดยในปัจจุบันบริเวณนี้เป็นศูนย์รวมของนักท่องเที่ยวเลยนะครับ เพราะมีร้านค้า ร้านอาหาร และคาเฟ่มากมาย โดยมีฉากหลังเป็นเมืองเก่า ที่แสนมีเสน่ห์ของเมืองเบรเมนนั่นเอง ซึ่งอาคารที่อยู่ติดกันหลายหลังบริเวณนี้ เป็นสถาปัตยกรรมกอธิกและเรเนซองส์ไม่ได้เป็นเพียงแค่ที่ถ่ายรูปยอดนิยมเท่านั้นนะครับ แต่ยังมีเรื่องราวของแต่ละสถานที่ให้ได้ค้นหากันอีกด้วยครับ ทั้งศาลากลางสมัยศตวรรษที่ 16 ของเมือง ที่เป็นมรดกโลกขององค์การยูเนสโก รูปปั้นโรแลนด์แห่งเบรเมน อาสนวิหารเซนต์ปีเตอร์ อนุสาวรีย์ Bremen Town Musicians และถนนบอชเชอร์สตราเซ่ซึ่งเป็นถนนยุคกลางที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่อีกด้วยนั่นเองครับ ก่อนไปดูสถานที่ต่างๆ รบกวนทุกท่านกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมตอนใหม่ๆของรายการด้วยนะครับ นี่นะครับก็เป็น ผังเมืองของที่ เบรเมนแห่งนี้นะ ทำเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นโลหะนะฮะ บอกว่าเมืองนี้ใหญ่แค่ไหนยังไง นี่ครับมีร้านขายของที่ระลึกด้วยนะฮะที่นี่ ขายของที่ระลึก ตรงแถวจัตุรัสแห่งนี้เลย เบรเมนนี่ น่าจะเป็นทีมของแวร์เดอร์เบรเมนฮะจะเป็นสีขาวเขียว เป็นทีมฟุตบอลนะทีมฟุตบอลแวร์เดอร์เบรเมน การคมนาคมในเมืองเบรเมนฮะก็สะดวกมากเขาจะมี รถ tram มี อะไรรับส่งตลอดเนี่ย นี่ครับเราข้ามฝั่งมาดูทางฝั่งนี้บ้างนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็น Market Square ที่เราไปถ่ายมาเมื่อกี้ เอาละครับไปชมกันต่อเลยดีกว่าครับสถานที่ถัดไปคือมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ครับ โบสถ์เซนต์เปทรีหรือมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์หรืออัศววิหารเบรเมนเป็นอาคารยุคกลางสร้างอุทิศให้กับนักบุญปีเตอร์ ตั้งอยู่ในจัตุรัสตลาดในใจกลางเมืองมีมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 11 โดยโบสถ์มีโครงสร้างเป็นอิฐเก่าแก่ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรป แต่ก็มีโครงสร้างหินจำนวนมากเกินกว่าที่จะจัดเป็นบริกโกธิกได้นั่นเองครับ จริงๆวันนี้ที่มาเบรเมนนะฮะไม่ได้เตรียมตัวมาสักเท่าไหร่ คือเหมือนมีโอกาสได้มาเบรเมนพอดีก็ เลยมาซะหน่อยนะฮะ ก็เลยเลือกที่จะมาเดินแถวย่านเมืองเก่าเป็น Market Square ของที่นี่ สวยดีฮะมันเป็น square ใหญ่ๆแบบมีอารยธรรมนะฮะ ข้างหลังผมนี่ก็เป็นเซนต์เปทรีนะฮะ เป็นโบสถ์ของเซนต์เปทรี ข้างในก็จะมีแสดงศิลปะมีงานเดิมๆให้ดูด้วยฮะ อันนี้ก็เป็น town hall เป็น town hall เก่าที่นี่ จริงๆวันนี้อากาศน่าจะดีน่าจะมีแดดตลอดแต่ว่าก็จะ แสงจะมาหายๆมีเมฆสลับวันนี้เลยอากาศจะเย็น จริงๆเป็นช่วงหน้าร้อนครับแดดต้องแรงแต่วันนี้มันจะเหมือนจะมีเมฆฝนอยู่นิดๆหน่อยๆแต่ก็ยังดีที่ไม่มีฝนตกนะฮะ ดูอลังการมากนะครับ มี รูปอัศวินอยู่ทางฝั่งประตูทั้งสองด้าน และนี่คือศาลากลางเก่าแก่ที่สวยงามของเมืองเบรเมนซึ่งเป็นศาลากลางในยุคกลางเพียงแห่งเดียวของยุโรปที่ไม่เคยถูกทำลาย และได้เป็นมรดกโลกขององค์การยูเนสโกตั้งแต่ปี 2004 เป็นสถาปัตยกรรมแบบบริกกอธิกและเวเซอร์เรเนซองส์ที่ก่อด้วยอิฐซึ่งสร้างขึ้นครั้งแรกในศตวรรษที่ 15 ในย่าน Market Place หรือตลาดเก่าแห่งนี้ครับ โดยด้านหน้ายังเป็นรูปปั้นของโรแลนด์และด้านข้างเป็นอนุสาวรีย์ Bremen Town Musician ที่ทุกคนต้องห้ามพลาดในการมาชมนั่นเองครับ และนี่นะเป็น town hall ที่ ก่อสร้างตั้งแต่สมัยปี 1405 ถึง 1409 นะฮะ เป็น town hall ของที่เบรเมนได้รับรางวัลจากยูเนสโกด้วยนะฮะ สวย ตึกนี้ก็ประมาณ 600 ปีได้ 600 กว่าปี
Zu Hause zu sein.
เดินทะลุมาจาก town hall นี้ก็จะเป็น ตลาดนะฮะเป็นย่านเมืองใหม่ มีตึกเก่าตึกหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ทุกคนต้องกางร่มนะฮะเมื่อกี้แดดออกตอนนี้ต้องกางร่มดูแล้วฮะ รูปปั้นนี้ และนี่คือรูปปั้นของโรแลนด์ซึ่งถูกแสดงในฐานะของผู้พิทักษ์เมืองครับสร้างขึ้นในปีค.ศ. 1404 หันหน้าไปทางมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์โดยรูปปั้นโรแลนด์ปรากฏอยู่ในหลายเมืองของอดีตจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เป็นสัญลักษณ์แห่งเสรีภาพของพลเมืองและเสรีภาพได้แพร่กระจายไปยังเมืองอื่นๆและกลายเป็นสัญลักษณ์ของยุโรปใหม่อีกด้วยนั่นเองครับแต่รูปปั้นโรแลนด์ที่เบรเมนนี้ถือเป็นรูปปั้นที่เก่าแก่ที่สุดที่ยังเหลืออยู่นะครับโดยรูปปั้นนี้ได้ถูกเพิ่มเข้าไปในรายชื่อแหล่งมรดกโลกขององค์การยูเนสโกพร้อมด้วยเบรเมนทาวน์ฮอลล์เพื่อยกย่องสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นและสัญลักษณ์ของบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์นั่นเองครับ จริงๆช่วงที่มาเนี่ยเป็นช่วงฤดูร้อนของที่เยอรมันแล้วฮะ หลายๆคนเขาก็จะออกมาพักผ่อนออกมาเที่ยว มาตากแดดกันนะฮะ ในวันธรรมดาแบบนี้ก็จะมานั่งเหมือนกับคาเฟ่ริมถนนฮะ วันนี้อากาศดี อากาศเย็นเลยจริงๆควรจะอากาศร้อนแต่วันนี้เป็นวันที่มีเมฆก็เลยไม่ร้อนมาก มีลมพัดแบบอากาศ สำหรับคนไทยอย่างเราก็หนาวนิดๆฮะ ในขณะที่คุณเดินชมสถาปัตยกรรมเก่าแก่และอาคารต่างๆรอบๆจัตุรัส คุณจะต้องไม่พลาดชมรูปปั้นบรอนซ์ของตัวละครไก่แมวสุนัขและลาที่ยืนอยู่บนหลังของแต่ละตัวตั้งเป็นจุดเด่นอยู่ด้านข้างๆของศาลากลางเมืองเบรเมนนี้นะครับ และนี่นะครับมาเมืองเบรเมนนะฮะ พลาดไม่ได้เลยครับกับบริเวณนี้นะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เขาเรียกว่า นิยาย grims ฮะเป็นของพี่น้อง grims ก็คือสัญลักษณ์ของ เจ้าสัตว์สี่ตัวนี้ฮะคือใครมาที่นี่ก็ต้องถ่ายรูปนะฮะ คนก็จะมาต่อแถว ถ่ายรูปกันตรงนี้ Thank you นี่ฮะ มาก็ต้องมาตรงนี้นะฮะ เป็น สถานที่ที่พลาดไม่ได้ห้ามพลาดเลย จะเข้าแถวต่อกัน ผมก็มาต่อเขาด้วยนะ เป็นนิทานของ grims ฮะ นี่ทุกคนก็ต้องมารอถ่ายรูปกัน อย่างนี้ โดยรูปปั้นนี้ตั้งขึ้นในคศ 1953 มาจากนิทานที่อยู่ในหัวใจของชาวเมืองเบรเมน ที่กลายเป็นอมตะในผลงานประติมากรรมใกล้ลานเมืองแห่งนี้ครับ โดยรูปปั้นบรอนซ์ของนักดนตรีแห่งเมืองเบรเมน เป็นฝีมือปั้นที่ยอดเยี่ยมของศิลปินเกอร์ฮาร์ดมาร์กส์จากตัวละครอันเป็นที่รักในนิทานของพี่น้องตระกูล grims นั่นเองครับ และแน่นอนครับ อย่าลืมถ่ายภาพกับรูปปั้น เพื่อเป็นที่ระลึกว่าคุณได้มาเที่ยวที่เมืองนี้แล้วด้วยนะครับ วันนี้นี่คือเมฆเยอะมากครับ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวเมฆเดี๋ยวแดดเดี๋ยวเมฆ ภาพก็เลยจะเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างนิดนึง นี่แหละครับ เจ้าสัญลักษณ์ของนิยาย grims 4 ตัวนี้นะ ใครมาที่เบรเมนก็ต้องถ่าย แล้วเขาก็ ลูบขาลูบจมูกจนเป็นสีทองฮะทองเหลืองออกมาเลย เรียกว่ามาเบรเมนพลาดไม่ได้นะที่ต้องมาถ่ายรูปด้วย ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกลงมาแล้วฮะ เราไปดีกว่า ฝนมาซะงั้น สงสัยต้อง หยุดแต่เพียงเท่านี้ เราปล่อยเจ้าสัตว์ทั้งสี่ไว้เบื้องหลังแล้วฮะ ทีนี้จะลองข้ามไปฝั่งหนึ่งฝนก็ตกแล้วด้วย จริงยังมีถนนอีกซอยนึงฮะยังไม่ได้ไป ก็จะไปซะหน่อย ตอนนี้ฝนก็ลงมาแล้ว นี่ครับด้านหลังผมก็คือทาวน์ฮอลล์นะครับของเมืองเบรเมน ประมาณสัก600กว่าปีแล้วฮะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกคนก็ไปหมดแล้วที่ไม่ได้กางร่มก็ไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปในซอยอีกซอยหนึ่ง ตอนนี้ฝนตกเลย จริงๆหน้าร้อนไม่ควรมีฝน แต่มีฝน ลองเดินไปดูครับมีฝนก็นิดหน่อย ฝนบ้านเราหนักกว่า ฝนที่นี่พอหลุยได้อยู่นะ จะเป็นซอย ทะลุมา ฝั่งหนึ่ง อ๋อเป็นถนนแบบเหมือนอยู่ในเมืองเก่าเลยฮะ โบเชอร์สตราเซ่เป็นถนนสายวัฒนธรรม ศูนย์กลางประวัติศาสตร์ของเมืองเบรเมน มีความยาวเพียงประมาณ 100 เมตร แต่มีชื่อเสียงในด้านสถาปัตยกรรมที่แปลกตา และติดอันดับหนึ่งในสถานที่สำคัญทางวัฒนธรรม และสถานที่ท่องเที่ยวของเมือง อาคารส่วนใหญ่สร้างขึ้นในระหว่างปี 1922 ถึง 1931 ถนนและอาคารต่างๆ เป็นตัวอย่างที่หาได้ยากของสถาปัตยกรรมที่มีความหลากหลายในสไตล์การแสดงออก และบ้านหลายหลังสามารถจัดได้ว่าเป็น Brick Expressionism ตั้งแต่ปี 1973 อ้าวฝนก็จะตกแดดก็จะออกนะฮะ เป็นถนนที่เหมือนอยู่ในกำแพงเมืองเป็นตึกเป็นอิฐแบบโบราณโบราณฮะ โอ้สวยดี มองมุมนี้นี่ เหมือนอยู่ในยุคก่อนเลยฮะ กำแพงหนาๆอิฐแดงๆอย่างนี้ สวยดีฮะ เป็นถนนสั้นๆ เป็นซอยสั้นๆเอง แต่มีร้านอยู่สองฝั่งเลยฮะ นี่อ๋อเป็นเหมือนแบบ ตรอกของเมืองโบราณฮะ เจ๋งมาก นะกางร่มนั่งกันเลยฮะ ไม่รู้กันแดดหรือกันฝนกันแน่ พอเข้าซอยมา สุดซอยก็จะเป็นแบบตึกแบบนี้เลย เป็นซอยสั้นๆ แต่ว่ามีความเท่ฮะ เหมือนเราอยู่ในเมืองโบราณ เหมือนอยู่ในตึกยุคที่เขาก่อสร้างสมัยก่อนนะฮะ เดินต่อมาอีกนิดนึงก็จะเป็น อย่างนี้นะโอ้ เมืองใหญ่ๆฮะ จากจุดนี้ไปก็จะ สุดซอยแล้วฮะ สุดซอยมาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเดินกลับไป ตรงทางซอยที่เราเข้ามาเมื่อกี้ก่อน เป็นซอยสั้นๆฮะ แต่ว่าก็ ร้านแน่นๆ แล้วก็ บรรยากาศแบบเป็นเมืองเก่าอะเจ๋งดีฮะ ครับตอนนี้เราก็ เดินกลับออกมาแล้วนะฮะ ตอนนี้คนน้อยลงเยอะเลยครับ
Are too small to actually load and unload.
นี่ฮะ จริงทางเดิน เข้ามาในเมืองเข้ามาในตรอกนี้นะฮะก็เป็นทางเดินแบบนี้ได้ สองข้างก็จะเป็นร้าน ขายของที่ระลึก ขายของฝากเสื้อผ้า นะฮะ นี่ฮะ อ๋อ นี่เขาเหมือนจะมารอดูนาฬิกา อ๋อ นี่ฮะนาฬิกานี้ และนาฬิกาที่เห็นอยู่นี้คือ Glockenspiel House ที่มีชื่อเสียงจากเสียงอันกังวานใส ด้วยระฆังกระเบื้องไม้เส้น 30 ใบ โดยจะตีระฆัง 3 ครั้งต่อวัน ในขณะที่แผงไม้แสดงภาพนักเดินเรือ และนักบินรุ่นบุกเบิก ปรากฏอยู่บนกลไกที่หมุนได้ภายในหอคอยนั่นเองครับ
Sure.
นี่ครับพอดูจบแล้วทุกคนก็ ออกไปนะ
Let him move first.
เมื่อกี้ก็สงสัยอยู่ว่าเขามารออะไรกัน พอดูนาฬิกาเขาให้สัญญาณแล้วก็มีเหมือนมีหน้า บุคคลสำคัญของเขาเกี่ยวกับการเดินเรือเกี่ยวกับเครื่องบิน ตีระฆังนาฬิกาก็ตีไป ภาพก็หมุนไปเรื่อยๆ พอจบคนก็ออกมานะในซอยนี้ นะเราออกไป กลางตลาดอีกครั้งดีกว่า นี่ก็เป็นร้านขายของที่ระลึกนะฮะ จะมีโปสการ์ด มี ที่ติดตู้เย็นอะไรอย่างนี้
Famous artist
ร้านขายของที่ระลึก
Gerhard Marcks.
นี่ครับไหนๆเรามาแล้วฮะ เราก็ จัดของที่ระลึกซะหน่อย นี่เป็นร้านขายของที่ระลึก
And there is a
จัดมาสัญลักษณ์ของเบรเมนนะฮะ
discover another part. Are you familiar
แต่ตอนนี้ ฝนตกหนักเลยข้างนอก
the fairy tale
คงต้องเดินเล่นอยู่อีกแป๊บหนึ่ง
Town musician? Part of the fairy tale of the Bremen town musicians is that these four animals who made that band
เป็นเรื่อง เกี่ยวกับ นิยายกริม จัดได้ว่าเป็น
musicians,
bremen highlight เลย
even according to the story.
ทีนี้ฝนตกหนักเลย จริงจังเลยทีนี้ เมื่อกี้ตกนิดเดียว ทีนี้หนักเลยครับ แล้วตอนนี้นะครับฝนก็ที่เบรเมนก็ได้ตกลงมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ ตกหนักพอสมควรเลย ก็ต้องปิด <coughs> ขอปิด trip highlight Bremen ไว้ที่ตรงนี้แหละครับ ฝนตกแล้วคงทำอะไรต่อไม่ได้ละ ถ่ายก็ไม่สวยละ ไว้มีโอกาสจะมาเที่ยวใหม่นะฮะ ฝนตกแบบ ถี่ทีเดียว โอ้โห เรียกว่าโชคดีครับ ที่ <coughs> ถ่ายได้ไปเยอะละ แล้วค่อยตก ก็ขอปิด trip เบรเมน ในเวลาที่ฝนพรำในฤดูร้อนของ เยอรมันนะครับ ฝนอย่างนี้เลย และเที่ยวเร็วรี่ตอนหน้าห้ามพลาดนะครับ เพราะผมจะพาไปชมความงามของเมืองเดรสเดน เมืองที่มีทั้งความงามและสร้างความประทับใจ ให้กับทุกคนที่ได้ไปเยือนได้เป็นอย่างดี ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นต้องรอชมตอนหน้านะครับ